สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเรื่องราวความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคย แต่จะเป็นอะไรนั้นเราเข้าไปติดตามกันในคลิปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำที่มีรอหันกัน คำที่มีรอหันเป็นอย่างไร เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนจริงๆจังๆนั้นนะคะ เด็กๆคะ เรามาร่วมกันทายปริศนาคำทายกันก่อนนะคะ พร้อมทั้งสังเกตคำตอบของปริศนาคำทายเหล่านั้นกันด้วยนะคะ ว่าเขียนอย่างไร อ่านออกเสียงอย่างไร พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มปริศนาข้อที่1กันเลยค่ะ คุณครูจะอ่านคำทายให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วเด็กๆก็คิดตามคุณครูนะคะ คิดแล้วเด็กๆก็ตอบไปเลยค่ะ ตอบว่าอะไรนะคะ เราก็จะมาเฉลยกัน ปริศนาข้อที่1 คำทายมีว่า ฉันคืออะไร ใช้ตัดกระดาษ ผ้าได้ก็ขาด ไม่พลาดตัดฉับ คุณครูจะอ่านอีกรอบนึงนะคะ ฉันคืออะไร ใช้ตัดกระดาษ ผ้าได้ก็ขาด ไม่พลาดตัดฉับ ตัดฉับเลย เด็กๆว่าคำตอบในข้อนี้คืออะไรคะ ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ กรรไกรนั่นเอง เด็กๆสังเกตคำนะคะ คำตอบเขียนอย่างไรอ่านอย่างไรนะคะ ไปปริศนาข้อที่2ต่อเลยค่ะ ปริศนาข้อที่2 ฉันเป็นรถใหญ่ ใช้ใส่ของมาก 10 ล้อคู่ยาก พาลากแล่นไป ฉันเป็นรถใหญ่ ใช้ใส่ของมาก 10 ล้อคู่ยาก พาลากแล่นไป ปริศนาข้อที่2 คำตอบคืออะไรคะลูก เราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ คำตอบคือรถบรรทุกนั่นเอง ไปปริศนาข้อที่3ค่ะ ปริศนาข้อที่3 ฉันคืออะไร เรียกไม้ทั้งสี่ เอกโทและตรี จัตวานั่นไง ฉันคืออะไร เรียกไม้ทั้งสี่ เอกโทและตรี จัตวานั่นไง เด็กๆว่าคำตอบของปริศนาข้อที่3 ตอบว่าอะไรคะ มาดูเฉลยกันค่ะ วรรณยุกต์นั่นเอง คำว่าวรรณยุกต์นะคะ คำว่ากรรไกร รถบรรทุก วรรณยุกต์ เป็นคำที่มีรอหันเหมือนกันนั่นเองค่ะเด็กๆ คำที่มีรอหันนะคะ รอหันเราจะเขียนรอเรือสองตัวติดกันนะคะ เขียนแบบนี้ รอเรือสองตัว เรียกว่ารอหัน คำรอหันไม่มีตัวสะกดนะคะ อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะ และอ่านออกเสียงตัวสะกดเป็นแม่กนนะคะ เช่นคำว่ากัน อ่านว่ากัน เด็กๆดูนะคะ พยัญชนะต้น กอไก่ มีรอหัน คำนี้จึงอ่านว่ากัน คำว่าจันนะคะ พยัญชนะต้นคือจอจาน มีรอหัน อ่านว่าจัน คำว่ามัน พยัญชนะต้นคือมอม้า มีรอหัน อ่านว่ามัน คำว่าสัน มีสอเสือเป็นพยัญชนะต้น อ่านว่าสัน มาดูตัวอย่างคำนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงคำ ตามคุณครูเลยนะคะ คำแรกนะคะ กรรไกร กรรไกร กันเชียง หันษา จัญญา สร้างสรรค์ มัญญาต สรรเสริญ ส่วนคำรอหันนะคะที่มีตัวสะกด อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะนะคะ และเสียงตัวสะกดอ่านออกเสียงตามมาตราตัวสะกดนั้นๆนะคะ เช่นคำว่าพัก พัก อ่านว่าพัก เด็กๆสังเกตนะคะ พยัญชนะต้นของคำว่าพักคือพอพาน มีรอหันและ มีตัวคอควายเป็นตัวสะกด คอควายนะคะอยู่ในมาตราแม่ กกนะคะ คำนี้จึงอ่านว่าพัก คำต่อไปคำนี้อ่านว่าพัน พยัญชนะต้นของคำว่าพันคือพอพาน มีรอหันนะคะ สะกดด้วยนอเนน นอเนนอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ คำนี้จึงอ่านว่าพัน คำว่าทำนะคะ อ่านว่าทำ ทำพยัญชนะต้นคือทอทงเก่งมากค่ะเด็กๆ มีรอหัน มีมอม้าสะกดนะคะ อ่านว่าทำ เรามาดูตัวอย่างคำนะคะ พักพวก เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ พักพวก ธรรมชาติ ธรรมชาติ อุปสรรค อุปสรรค กรรมการ กรรมการ ธรรมดา ธรรมดา สุพรรณบุรี สุพรรณบุรี ต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาฝึกอ่านสะกดคำที่มีรอหันกันนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วเราก็เริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะที่คำแรกจากรูปภาพนะคะ เด็กๆว่ารูปนี้คือรูปอะไรนะคะ เก่งมากค่ะลูก กรรไกร กรรไกรนะคะ สะกดว่า กรหันกัน กรไอไกร อ่านว่ากรรไกร เด็กๆสะกดคำตามคุณครูนะคะ กรหันกัน กรไอไกร อ่านว่ากรรไกร เก่งมากค่ะลูก คำต่อไปนะคะ มีครรภ์ เราจะมาสะกดคำว่ามีครรภ์กันนะคะ มอีมี ครหันพการันคัน อ่านว่ามีครรภ์ มอีมี ครหันพการันคัน อ่านว่ามีครรภ์ เก่งมากค่ะลูก คำต่อไปนะคะคำว่าบรรจุ บรรจุนะคะคำนี้อ่านว่าบรรจุ บรรจุสะกดว่า บรหันบัน บรหันบันนะคะ จออุจุ อ่านว่าบรรจุ บรหันบัน จออุจุ อ่านว่าบรรจุ คำต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่าบรรจง บรรจงสะกดว่าบรหันบัน จอโองอจง อ่านว่าบรรจง บรหันบัน จอโองอจง อ่านว่าบรรจง คำต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่าบรรลัย บรรลัยสะกดว่าบรหันบัน ลออะยอไล อ่านว่าบรรลัย บรหันบัน ลออะยอไล อ่านว่าบรรลัย คำต่อไปค่ะคำว่าบรรเทา บรรเทาสะกดว่า บรหันบัน ทอเอาเทา อ่านว่าบรรเทา บรหันบัน ทอเอาเทา อ่านว่าบรรเทา คำต่อไปเลยนะคะคำนี้อ่านว่าหันษา หันษาสะกดว่าหอรอหันหัน สออาสา อ่านว่าหันษา หอรอหันหัน สออาสา อ่านว่าหันษา คำนี้นะคะ อ่านว่าสังสรรค์ สังสรรค์สะกดว่าสออะงอสัง สอรอหันคอการันสัน อ่านว่าสังสรรค์ สออะงอสัง สอรอหันคอการันสัน อ่านว่าสังสรรค์ คำต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่าจำนันจา จำนันจาสะกดว่าจออำจำ นอรอหันนัน จออาจา อ่านว่าจำนันจา จออำจำ นอรอหันถัน จออาจา อ่านว่าจำนันจา เป็นยังไงคะเด็กๆ ยากไหมคะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เด็กๆตั้งใจมากเลย เรามาสรุปกันเลยนะคะ คำรอหันที่ไม่มีตัวสะกด เราจะอ่านออกเสียงเป็นเสียงสระอะไรคะลูก สระอะไรนะคะ สระอะนะคะ แล้วสะกดด้วย อะไร มาตราแม่อะไรคะลูก มาตราแม่กนเก่งมากค่ะคำรอหันนะคะ ที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ จะอ่านออกเสียงอะนะคะ แล้วมี มาตราแม่กนเป็นตัวสะกดนะคะ ส่วนคำที่ มีตัวสะกดนะคะคำรอหันที่มีตัวสะกด เราจะอ่านออกเสียงอะ แล้วตามด้วยพยัญชนะตัวนั้นๆในมาตราแม่อะตัวสะกดนะคะ เด็กๆต้องฝึกฝนบ่อยๆนะคะ ฝึกซ้ำย้ำทวนบ่อยๆ จะทำให้เด็กๆนั้นอ่านเก่งค่ะ คลิปนี้นะคะ เด็กๆสามารถมาเปิดดูได้ตลอดเวลาเลย เดี๋ยวครูจะฝาก คลิปแล้วก็ฝากลิงก์ไว้ให้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ รอหันภาคต่อไปสำหรับรอหันในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เรื่องรอหันเช่นเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ